สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปกินกะเพราเป็ดค่ะ ร้านดังที่พัทยากันค่ะ ร้านนี้อยู่ซอยวัดธรรมพัทยาใต้ค่ะ เป็ดชิ้นใหญ่มาก ชามใหญ่ค่ะ กะเพราเป็ดน่ากินค่ะ มีความหอมกะเพรา ขออนุญาตชิมค่ะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เป็ดชิ้นใหญ่มาก รสชาติอร่อยต้องลองค่ะ ต้องมาลองทานดูค่ะ กินวนไปค่ะ อิ่มแล้วมองหาอะไรกินต่อนิดหน่อยค่ะ ไปเจอร้านขนมหวานค่ะ ซื้อกลับบ้านไปนิดหน่อย น่ากิน น่ากิน ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วนี่ไง สองอย่าง อิ่มแล้วเดินกลับที่จอดรถค่ะ เดินย่อยด้วย ที่จอดรถอยู่ไม่ไกลอยู่ในวัด <laughs> ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ